เอาละครับท่านผู้ชม มาดูการชิงประเภท สามสี่ ถ้วยก่อ พรพ่อภูดินครับร่องน้ำสีแดง หงฟ้ามหาราชครับร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับเรือชิงอันดับที่สามและที่สี่เที่ยวเดียวจบนะครับ เรือหงฟ้ามหาราชพี่น้องจากบ้านดงแดงทีมงานของนายดาบตำรวจพรหมชาติเสนาหรือว่าดาบเรียม โดยมีท่านผู้ใหญ่ทองวันอาจสารีท่านผู้ใหญ่อำนวยสังบัวดงท่านผู้ใหญ่ประสงค์จันคำและท่านผู้ใหญ่ธนายุทธพรหมชาติสี่ทหารเสือจากกระทรวงมหาดไทยให้การดูแล เอาละครับมาดูเที่ยวนี้หงฟ้ามหาราชแชมป์จากสนามบาดาล แชมป์จาก นู่นแล้วครับ ทาง บางสายใหญ่ไปมาแล้ว เที่ยวนี้ประกบคู่ได้กับพรพ่อภูดินพี่น้องจากนครพึ่ง ตำบลหนองแค อำเภอลาศรีสไลครับจังหวัดศรีสะเกษสรุปแล้วเรือคู่นี้เดินทางมาจาก อำเภอเดียวกันจังหวัดเดียวกันก็คือจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นเมืองคู่ขันเก่าเป็นเมืองหลวงพ่อโตคู่บ้าน ถิ่นฐานปราสาทขอมหอมกระเทียมดีมีสวนสมเด็จเขตดงดำรวนลากรั้ววัฒนธรรมเลิศล้ำสามัคคีเรือนิ่งแล้ว ออกมาแล้
เอาละครับท่านผู้ชมเร็วทันใจไวทันตาไม่เสียเวลากับการลอยคอยนะท่านผู้ชมมาดูครับล่องน้ำแดงพรพ่อภูดินล่องน้ำน้ำเงินหงฟ้ามหาราชแม่ไม่ใช่ธรรมดาเลยทีเดียวท่านผู้ชมใส่กันมาแบบเสด็จเสด็จหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใครจะอยู่ใครจะไปดูดีๆครับคู่นี้มีเฮแน่นอนครับท่านผู้ช
ว
เรียกว่าใส่กันมาแบบเสดิร์ดเสดอเรียกว่าขวัญกระเจิดกระเจิงทีเดียวดูสิว่าใครจะยอมง่ายๆสู้กันมาทั้งวันแล้ววันนี้จะให้ยอมง่ายๆเป็นไปไม่ได้จะพรจะพอผู้ดินเริ่มขยับนิดๆเริ่มขยับหน่อยว่าไงดาบเหลี่ยมเริ่มสั่งตายเริ่มสั่งตายถวายแมนเริ่มบอกหงฟ้ามหาราชเบียดมาเบียดมาพยายามเบียดกันพยายามเบียดได้เบียดจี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 มาแล้วท่านผู้ช
ม
เอาเลยครับพี่น้องชาวเรือครับเรือจังหวัดเดียวกันก็ต้องมาซัดกันเองนะครับเที่ยวนี้ด้วยศักดิ์ด้วยสีด้วยบารมีแห่งการชิงชัยวันนี้มาดูซิว่าใครจะไปใครจะอยู่พรพ่อภูดินเจอใครไม่เจอนั้นมาเจอกับหงฟ้ามหาราชนี่แหละครับคู่ปรับตลอดการว่าแล้วก็ลงผายแบบเต็มใบช่วงยาวสาวนี้บุรีตีจักกระชากแหลงแสงมาสายทาราแต่กระสานสารเสร็จก็โดนกันไปสองฝากฝั่งเรือตำรวจเจอกับเรือนายช่างใครจะไปใครจะอยู่เริ่มหำหันกันมาจนที่ว่าไม่มีใครยอมใครเริ่มแรงแสงมากูกี่สูสีกูกี่สูสีใครจะไปใครจะอยู่เอาละเว้ยใครมีแรงดีให้บีให้บดใครมีความสดให้บดให้บี
ม
เอาละเว้ยตอนนี้ร่องน้ำแดงพรพ่อปูดินกำลังเปิดแรงแสงขึ้นมาลำมาเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านผู้ชมว่าใครจะอยู่ใครจะไปดูดีๆครับเที่ยวนี้ครับท่านผู้ชม
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมผอนพ่อผู้ดินดีดดินดีดดินขึ้นมาก่อนพยายามขยับดีพยายามขยับดีหงฟ้ามาระเบียดจีระเบียดจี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 มาจะทันหรือไม่ทันท่านผู้ชมเริ่มเบียดมาเริ่มเบียดมาสุดท้ายก็
พรวดเข้า เส้นชัย
ขอเสียงตบมือให้พี่น้องชาวเรือทั้งคู่หน่อยครั
สุดยอดจริงๆครับ
บ โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ตบมือให้บักภาคน้ำแน่ค่ะ
ว้า
ตบมือให้เจ้าของบ่อาจารย์
ตบมือให้เจ้าของอย่ามองเนี่ยเบิดไปเครื่องกวดเลยนี่
<laughs>
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือคู่ชิงอันดับที่สามและที่สี่ประเภทถ้วยกอ ระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงครับพรพ่อภูดินพบกับเรือหงฟ้ามหาราชร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการร่วมตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีแดงพรพ่อภูดินเป็นฝ่ายชนะครับ